เรียนออนไลน์มันจะสนุกเหรือคะ คุณยังไม่เคยเรียนกับพลอยใช่ไหมล่ะ มาดูกันค่ะ สนุกไม่สนุก
The forest is where I belong. <laughs> ป่าคือที่ของฉันนี่แหละถูกแล้ว ขอบคุณที่เอาฉันมาปล่อย
ดูค่ะ จินตนาการของสาวๆในคลับ
น้องป้าบอกว่า The legendary club is where I belong. ประโยคมันดีค่ะ หัวใจรัวๆให้นะคะน้องปาล์ม <laughs> ของพี่ตุ๊กตาบอกว่า The village is where I belong. หมู่บ้านนั้นแหละ คือที่ที่เหมาะกับฉันนะใช่หมู่บ้านนี้แหละเนี่ยเหมาะกับฉันมากอ่ะ The moon is where I belong. โลกมันร้อนอะไปอยู่บนดวงจันทร์ดีกว่า <laughs> พูดก่อนก็จะพูด The moon is where I belong. เออพระจันทร์เนี่ยที่ที่เหมาะกับฉันเนี่ยใช่เลยเพราะฉันเป็นเซเลอร์มูน <laughs> ประโยคมันไม่ถูกไม่ผิดเนาะก็มันสื่อสารนะเราสามารถสร้างจินตนาการได้เลยอะคือเวลาที่เรียนอะอันนี้มันผิด อันนี้มันผิดเงี้ย คือมันบล็อกจินตนาการแล้วเนาะ เออ เนี่ยแต่งได้เลยนะคุณอลิสบอกว่า San Francisco is where I belong. เออ เนี่ย ประเทศเนี้ยคือเหมาะเหมาะมาก ชอบมาก The snow is where I belong. เออ อยู่ทั้งเขาเลยพี่ดอย This snow mountain is where I belong. นี่แหละที่ของฉันอ่ะ The sushi buffet is where I belong. ใช่ คือไปมาหลายร้านแล้ว หมูกระทะกินมาหมดแล้ว แต่บอกเลยว่า sushi buffet is where I belong. ใช่ ที่ที่เขาขายซูชินี่แหละที่ของฉัน <laughs> ถูกต้อง อ่ะ The workplace is where I belong. แม่ไก่บอกว่า ใช่ เพราะว่าอยู่บ้านอะ <laughs> เดี๋ยวลูกคนโต <laughs> กวน ลูกคนเล็กกวนโอ๊ยแม่ว่า The workplace is where I belong. <laughs> แม่เหมาะกับที่ทำงานมากลูก เนี่ยพี่น้อยบอก Switzerland is where I belong. ใช่ ของคุณนุ่นบอกว่า The jungle is where I belong. เนี่ย ขอไปอยู่ด้วยคนค่ะ The jungle is where I belong. เนี่ยคือแบบป่าคือเหมาะกับฉันมาก The jungle อะที่มันมีแบบเสือ มียีราฟอยู่ในป่าวะ <laughs> มีเสือ มีช้าง มีสิงโต เออ มีสัตว์ป่ามากมายเนี่ย คิดถึงแอฟริกานะแบบเข้าไปในป่าอเมซอนอะ Amazon นะ ป่า Amazon นะคะ แล้วก็จะพูดว่า The jungle is where I belong. อ่ะแล้วคนนุ่นก็จะหันข้างๆใช่ไหมคุณบอย <laughs> อยู่ข้างๆกัน เดี๋ยวแบบนี้เห็นภาพเนาะมีภาพด้วยนะ คือเราจะเรียนรู้ได้เร็วและเข้าใจอย่างรวดเร็วอะด้วยภาพ ดังนั้นพลอยก็เอาภาพมาให้เพิ่มนะคะ อ่ะ มามีอีก